สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับ Thai PBS World ค่ะ พบกับคุณเทพชัยหยองและดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้ได้เห็นกองกำลังสหรัฐค่อยๆทยอยเก็บอาวุธสัมภาระต่างๆ เพื่อที่จะถอนกำลังออกมาจากอัฟกานิสถานนะคะ เป็นคำประกาศคำยืนยันจากประธานาธิบดีโจไบเดนเท่ากับเป็นการปิดฉากสงครามที่ยืดเยื้อมาถึง 20 ปีของทหารสหรัฐในอัฟกานิสถานนะคะ คุณเทพชัย
นี่ก็ถือว่าเป็นสงครามที่ยืดเยื้อที่สุดที่อเมริกันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แล้วก็ต้องแลกด้วยเลือดเนื้อกับค่าใช้จ่ายงบประมาณจำนวนมหาศาลทีเดียวนะครับทหารอเมริกันเสียชีวิตในสงครามในอัฟกานิสถานในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาถึง 3,500 นายนะครับ แล้วก็หมดเงินไปเป็นล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความพยายามที่หลายฝ่ายก็มองว่าอาจจะล้มเหลวอย่างมากทีเดียวนะครับ แต่ว่า โจไบเดนนะครับผู้นำอเมริกันก็อ้างว่าประสบความสำเร็จครับในการที่เข้าไปทำลายฐานของผู้ก่อการร้าย ซึ่งถ้าจำได้นะครับย้อนกลับไปในปี 2001 นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นผลพวงมาจากการที่กลุ่มอัลกออิดะห์นะครับ ได้ถล่มตึก World Trade ในเหตุการณ์ 9/11 นะครับแล้วก็อเมริกาก็กล่าวหากลุ่มตาลิบันนะครับว่าอยู่เบื้องหลัง ในการให้การสนับสนุนให้ฐานที่มั่นให้ที่พักพิงแก่กลุ่ม อัลกออิดะห์นะครับโดยเฉพาะโอซามาบินลาเดนแกนนำของกลุ่ม
ค่ะซึ่งในที่สุดโอซามาบินลาเดนก็ถูกจัดการไปนะคะในยุคของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาในปี 2011 ก็คือ 10 ปีหลังจากเกิดเหตุวินาศกรรมอาคาร World Trade Center ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนก็บอกแล้วนะคะว่าไม่ต้องการผลักภาระให้ผู้นำคนถัดไปของสหรัฐ เพราะฉะนั้นก็ขอตัดสินใจในยุคของเขาเลย เพื่อที่จะถอนกำลังของทหารสหรัฐออกมาโจไบเดนย้ำด้วยนะคะว่าภารกิจสำคัญของทหารสหรัฐ ก็คือเข้าไปจัดการกับกลุ่มก่อการร้ายไม่ได้เข้าไปสร้างประเทศใหม่ให้กับอัฟกานิสถานค่ะ
We did not go to Afghanistan to nation build. And it's the right and the responsibility of Afghan people alone to decide their future and how they want to run their country.
ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามคำประกาศล่าสุดของโจไบเดน ฐานอเมริกันที่เหลืออยู่ในอัฟกานิสถานขณะนี้ก็จะถอนตัวออกมาเกือบทั้งหมดนะครับภายในสิ้นเดือนสิงหาคมก็คือประมาณเดือนกว่าๆจากนี้ไปนะครับก็ถือว่าเป็นการปิดฉากภารกิจที่ถือว่ายืดเยื้อยาวนานที่สุดของอเมริกันในการไปทำสงครามนอกประเทศนะครับซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นถ้ามีสงครามที่ถือว่ายืดเยื้อและอเมริกันเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงก็คือสงครามในเวียดนามแต่ว่าเข้าไปเกี่ยวข้องเพียง10กว่าปีเท่านั้นเองนะครับ แต่ครั้งนี้ 20 ปีเต็มๆครับที่ฐานอเมริกันนั้นต้องไปปฏิบัติการในสถานการณ์สงครามในอัฟกานิสถาน
แล้วก็เกิดความสูญเสียอย่างมากนะคะสูญเสียชีวิตของทหารอเมริกันไปมากพร้อมกับงบประมาณที่ใช้อย่างมากมายค่ะด้านหนึ่งก็มีเสียงสนับสนุนประธานาธิบดีโจไบเดนกับการตัดสินใจแบบนี้นะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งทางพรรครีพับลิกันเองก็แสดงข้อสงสัยไม่แน่ใจนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมาในอัฟกานิสถานหลังจากที่ทหารอเมริกันได้ถอนออกมา แต่ถ้าย้อนกลับไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจุดเริ่มต้นของสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานสำหรับสหรัฐตลอดเวลา 20 ปีก็คือการวินาศกรรมอาคาร World Trade Center เมื่อวันที่ 11 กันยายนปี 2001 นะคะและการตัดสินใจของประธานาธิบดีโจไบเดนก็อาจจะเป็นการสะท้อนว่าขณะนี้ลำดับชั้นหรือว่าความสำคัญของนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
We went for two reasons. One, to bring Osama bin Laden to the gates of hell, as I said at the time. The second reason was to eliminate Al-Qaeda's capacity to deal with more attacks on the United States from that territory. We accomplished both of those objectives, period. That's what I believed from the beginning, why we should be and why we should have gone to Afghanistan. That job had been over for some time. And that's why I believe that this is the right decision and, quite frankly, overdue.
โจไบเดนก็ยืนยันนะครับว่าขณะนี้วาระที่เร่งด่วนนั้นไม่ใช่อัฟกานิสถานอีกแล้วนะครับตอนนี้มีเรื่องของโควิด -19 มีเรื่องของภัยคุกคามในส่วนต่างๆของโลกนะครับความท้าทายจากจีนจากรัสเซียนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น ความท้าทายทางด้านความมั่นคงที่ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนสำคัญกว่าเหตุสถานการณ์ในอัฟกานิสถานแต่ว่าแน่นอนครับคำถามใหญ่ก็คือว่าหลังจากที่ทหารอเมริกันถอนตัวออกจากอัฟกานิสถานแล้วอนาคตของประเทศนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าทันทีที่มีการประกาศถอนตัวของทหารอเมริกันนั้น กลุ่มตาลิบันนะครับนักรบตาลิบันซึ่งขณะนี้ก็มีเป็นกองกำลังที่มีนักรบมากถึง 70,000-80,000 กว่าคนนะครับก็เริ่มขยายการปฏิบัติการในพื้นที่ต่างๆนอกกรุงคาบูซึ่งเป็นเมืองหลวงของอัฟกานิสถานนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการยึดหัวเมืองหลายเมืองไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นสัญญาณที่ทำให้หลายคนเป็นห่วงนะครับว่า สงครามกลางเมืองรอบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่